สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้นะคะ ชั่วโมงการงานอาชีพนะคะ วิชาการงานอาชีพของเรานะคะ ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่อง งานเกษตรนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปลูกผักในแปลงนะคะ เรารู้จักชนิดของพืช ประเภทของพืช และวิธีการปลูกพืชไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นใน เรื่องการปลูกผักในแปลงนะคะ วันนี้เราจะไปปลูกผักชนิดใดบ้างนะคะ นักเรียนดูในหนังสือประกอบเลยนะคะ ของนักเรียนอยู่ในหน้า 90 ค่ะ หนังสือการงานอาชีพของนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่ 90 นะคะ ผักชนิดแรกที่เราจะไปเรียนรู้กันก็คือการปลูกคะน้านะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะคะน้า ผักคะน้าเป็นผักที่นิยมปลูกเพื่อรับประทานนะคะ รับประทานได้ทั้งลำต้นและก็ใบนะคะ ด้วยลักษณะที่ผักคะน้าเนี่ยจะมีรสหวานและกรอบนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ มักเอาไปใช้ประกอบอาหารจำพวกผัด ทอดเป็นส่วนใหญ่นะคะ ช่วงที่ ปลูกได้ผลดีที่สุดของผักคะน้านะคะ ก็คือช่วงเดือนตุลาถึงเมษานะคะ ช่วงนี้จะปลูกผักคะน้าได้ผลดีที่สุดนะคะ ผักคะน้าที่นิยมปลูกในประเทศไทยนะคะ ได้แก่คะน้ายอดหรือคะน้า ปลูกเพื่อรับประทานใบนะคะ สามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์ตามร้านค้าที่ ค้าขายจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักทั่วไปมาปลูกได้นะคะ ทีนี้วิธีการปลูกเป็นอย่างไร
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.5 การงานอาชีพ
ผักในแปลง คะน้า เป็นผักที่นิยมปลูกเพื่อบริโภคส่วนของใบและลำต้น ปลูกได้ตลอดทั้งปี ทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยช่วงเวลาที่ปลูกได้ผลดีที่สุด คือเดือนตุลาคม ถึงเดือนเมษายน คะน้าที่นิยมปลูกในประเทศไทย ได้แก่ คะน้ายอด หรือคะน้าปลูกรับประทานใบ ซึ่งสามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ตามร้านค้าที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักทั่วไป
มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ เมล็ดพันธุ์คะน้า ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก สายยาง จอบ คลาด เสียม แกลบ ฟางแห้ง และมีขั้นตอน 4 ขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมดิน แปลงปลูกอาจเตรียมแบบยกร่องจีน มีคูน้ำล้อมรอบแบบยกร่องธรรมดา หรือปลูกในแปลงนา โดยการไถพรวน แล้วโรยเมล็ดผักคะน้าเป็นแถว การเตรียมดินปลูกผักคะน้าใช้ดินร่วนปนดินทราย หรือดินที่ผสมปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักคลุกเคล้ากันนะครับ ขั้นตอนที่ 2 วิธีการปลูก ก่อนปลูกต้องรดน้ำให้ทั่วแปลง นำเมล็ดที่เตรียมไว้มาหว่านลงบนแปลงปลูกที่เตรียมไว้ กลบด้วยดินละเอียดบางๆ แล้วคลุมด้วยฟางหรือหญ้าแห้ง เพื่อป้องกันต้นอ่อนจากแสงแดด และรักษาความชื้นของผิวดิน หรือจะปลูกโดยใช้วิธีโรยเป็นแถวบนแปลงปลูกก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 การดูแลรักษาการให้น้ำ ผักคะน้าเป็นผักที่ต้องการน้ำมาก แต่ไม่ชอบน้ำขัง ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น สำหรับวัชพืชที่ขึ้นในระยะแรกควรกำจัดโดยเร็ว ด้วยการถอน เพราะวัชพืชเป็นตัวแย่งน้ำและธาตุอาหารจากผักคะน้านะครับ ขั้นตอนที่ 4 การเก็บเกี่ยว ผักคะน้าจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้เมื่ออายุประมาณ 45-55 วัน เนื่องจากผักคะน้าสามารถนำทุกส่วนมาบริโภคได้ ควรเก็บเกี่ยวโดยการถอนด้วยมือ ให้ใบ ต้น และรากไม่ขาดออกจากกัน ก่อนถอนควรรดน้ำบนแปลงให้ดินชุ่มชื้นเสียก่อน เพื่อสะดวกในการถอน เมื่อถอนเสร็จแล้วนำไปล้างดินออก ตกแต่งโดยเด็ดใบเหลืองและใบแห้งทิ้งนะครับ คุณประโยชน์ของผักคะน้า ผักคะน้านิยมนำมาประกอบอาหารหลายอย่าง เช่น ผัดคะน้าน้ำมันหอย ข้าวผัด ผัดซีอิ๊วนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการปลูกผักคะน้านะคะ ทีนี้ ผักชนิดที่สองที่เราจะไปเรียนรู้กัน ก็คือการปลูกต้นหอมนะคะ การปลูกต้นหอมนี้ในหนังสือของนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่ 92 นะคะ ต้นหอมหรือ หอมแบ่งนะคะ ทุกคนเชื่อว่าคุณครูเชื่อว่าทุกๆคนต้องรู้จักนะคะ เป็น ผักสวนครัวที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็ว ดูแลรักษาไม่ยากนะคะ ใช้เวลาไม่นานก็สามารถเก็บเกี่ยวรับประทานได้นะคะ ส่วนประโยชน์ในการทำอาหารนั้นนะคะ ก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดไข่เจียวหรือจะซอยโรยหน้าน้ำซุปหรือไข่ตุ๋นก็ได้นะคะ ทีนี้เราไปดูวิธีการขั้นตอนการปลูกต้นหอมกันค่ะ
Online Learning Lesson ออนไลน์ป.5 การงานอาชีพ
มาดูการปลูกต้นหอมกันนะครับ ต้นหอมหรือหอมแบ่ง เป็นผักที่เรานิยมรับประทานส่วนของต้นและใบ ขยายพันธุ์โดยใช้หัว เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ชอบอากาศชื้น และต้องการแสงแดดตลอดวัน วัสดุอุปกรณ์ 1. ต้นหอม 2. ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก 3. สายยาง 4. จอบ 5. คราด 6. เสียม 7. ฟางแห้ง การปลูกต้นหอมมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมดิน ควรเตรียมแปลงผักขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 4-6 เมตร โดยขุดดินและพลิกดิน จากนั้นคลุกเคล้าเศษซากใบไม้ ปุ๋ยหมัก และเมล็ดสะเดาบดกับดินให้เข้ากัน ปรับแต่งหน้าดินให้เรียบ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วหมักทิ้งไว้ 4-7 วันนะครับ ขั้นตอนที่ 2 วิธีปลูก ปลูกโดยใช้หัวที่สมบูรณ์ไม่เป็นโรค ตัดรากบางส่วนและปลายยอดออก ทิ้งไว้ 2 วัน เมื่อแตกหน่อแล้วนำไปปลูก โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดส่วนที่เป็นรากลงดิน อย่ากดให้หัวจมดินจนมิด ระยะปลูกระหว่างต้น 10-15 เซนติเมตร ระหว่างแถว 10-15 เซนติเมตร ปิดคลุมดินบางๆ ด้วยหญ้าหรือฟางแห้ง เพื่อรักษาความชุ่มชื้น และควรรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ขั้นตอนที่ 3 การดูแลรักษา ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ อย่างเพียงพอทุกวัน วันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น นอกจากนี้ควรพรวนดินและกำจัดวัชพืชเป็นประจำนะครับ ขั้นตอนที่ 4 การเก็บเกี่ยว อายุการเก็บเกี่ยวสำหรับหอมแบ่งคือ 40-50 วัน โดยเลือกเก็บขณะต้นโตเต็มที่ แตกกอใหม่สีเขียวสดก่อนที่ปลายใบจะเหลือง ด้วยการถอนขึ้นมาทั้งกอ สลัดดินที่ติดรากออก จุ่มน้ำล้างทำความสะอาดนะครับ คุณประโยชน์ของต้นหอม ต้นหอมนิยมรับประทานสด โดยใช้เป็นผักเคียง ตกแต่งอาหารหรือชูรสอาหาร ช่วยดับกลิ่นคาว และเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา ใช้ในการลดไข้ รักษาแผล ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ยับยั้งเส้นเลือดอุดตัน รวมทั้งแก้ผดผื่นคัน และถอนพิษแมลงกัดต่อยนะครับ
นี่คือวิธีการขั้นตอนทั้ง 4 ขั้นตอนนะคะของการปลูกทั้งผักคะน้าและก็ต้นหอมนะคะ ประโยชน์ก็มากมายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งผักคะน้าและต้นหอมนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำในหน้าที่ 96 ถึง 98 นะคะหน้าที่ 96 ในข้อที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ปัญหาเกี่ยวกับการปลูกพืชแล้วเขียนสาเหตุผลที่เกิดขึ้นและแนวทางในการแก้ปัญหานะคะคุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ สาเหตุของปัญหาปลูกพืชได้ผลผลิตช้าดูแลรักษายากเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ สาเหตุที่1อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ปลูกนะคะ คุณภาพไม่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ สาเหตุที่2ล่ะคะ ดูแลรักษาพืชไม่ถูกวิธีนะคะผลที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ผลผลิตไม่มีคุณภาพสิ้นเปลืองเวลาในการดูแลรักษานะคะแนวทางแก้ไขก็คือคัดเลือกเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์คุณภาพดีมาปลูกและดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธีนั่นเองนะคะ ต่อไปในข้อที่4เขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการปลูกพืชในบริเวณไร่นาสวนผสมจะเลือกปลูกพืชชนิดใด ยกตัวอย่างมา3ชนิดพร้อมบอกเหตุผลโดยบันทึกลงในช่องว่างนะคะ ไร่นาสวนผสมพืชดอกอาจจะปลูกมะลิดาวเรืองทานตะวันแล้วแต่นะคะความชอบนะคะสาเหตุล่ะคะ เพราะว่าดอกมะลิมีสีขาวสวยงามกลิ่นหอมและนำมาร้อยพวงมาลัยไหว้พระได้ ข้าวล่ะคะข้าว สาเหตุที่เลือกปลูกข้าวเพราะอะไร สามารถนำมารับประทานได้นะคะกล้วยนะคะ กล้วยก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วก็มีประโยชน์นะคะสำหรับกล้วยนะคะในหน้าที่97หน้านี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะนักเรียนชอบพืชผักชนิดใดนะคะให้นักเรียนวาดภาพนะคะวาดภาพระบายสีผักในแปลง1ชนิดนะคะและก็ตอบคำถามนะคะบันทึกการปลูกลงใน ช่องว่างนะคะมีทั้งหมด ตั้งแต่ 5.1 ถึง 5.9 นะคะและก็ ในข้อที่ 7 นะคะข้อที่ 7 สรุปนะคะ ทีนี้ นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะ มีภาระงานเพิ่มขึ้นให้นักเรียน1ชิ้นนะคะก็คือ การปลูกต้นหอมในกระถางนะคะ วิธีการปลูกต้นหอมเมื่อกี้ดูแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียนปลูกต้นหอมในกระถางคนละ1กระถางนะคะ หลังจากปลูกนะคะ หลังจากที่นักเรียนปลูกไปครบ1สัปดาห์นะคะให้นักเรียนวัดความสูงของต้นหอมโดย คร่าวๆนะคะประมาณนะคะความสูงโดยคร่าวๆพร้อมกับถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะคุณครูเพิ่มภาระงานให้กับนักเรียน1ชิ้นนะคะ แล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้วิชาการงานของเรานะคะคุณครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะสวัสดีค่ะ